ออกอย่างนี้มานะเติมคำว่าเหตุกาเหตุกาเหตุกานะ จะง่ายละ นะ สภาวะธรรมทั้งหลาย ที่พึงประหาร โดยโสดาปัตติมรรค อย่างเงี้ย ก็คือ สิ่งที่เป็นเหตุ พึงประหารแต่มีเหตุ นี่ก็มาเจาะตรงเนี้ย ทิฏฐิสามทิฏฐิวิปเนี่ยโลภะ8ดวง ในโลภะ8ดวงเนี่ยว่าโดยรวมมี2เหตุก็คือโลภะเหตุกับโมหะเหตุ นะโทสะมูลจิต2มี2เหตุคือโทสะเหตุกับโมหะเหตุ นะคะ วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งมีเหตุเดียวคือโมหะเหตุ เจอเหตุแล้ว ทีนี้เมื่อเจอเหตุอย่างเงี้ยท่านบอกว่าพึงประหารนะ ต้องมีเหตุอันพึงประหารก็คือต้องประหารเหตุนะที่เกิดร่วมกันอย่างนี้นะคะ หากประหารถ้าประหารโลภะเหตุโมหะก็ออกแน่นอนละไม่เหลือ ประหารโมหะเหตุโลภะก็ออกแน่นอนละไม่เหลือหมายถึงว่าจิตชุดนี้นะ มันออกไปเป็นชุดเป็นคู่เป็นแพ็คของเขาเลยนะ โทสะก็เหมือนกันค่ะ ถ้าประหารให้เบาบางละแบบเบาบางก็ต้องเอา โทสะกับโมหะออก ส่วนหนึ่งที่จะนำไปไหนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเบาบางของพระโสดาบันคือที่จะนำสู่อบายแสดงว่าโทสะเหตุกับโมหะเหตุ ถูกละให้เบาบาง แต่ก็ยังมีเหลืออยู่ที่เป็นเกี่ยวกับสุขุมะพวกนั้นนะคะที่มันยังละเอียดอยู่นะคะ มันยังมีความละเอียดกว่าไอ้ที่จะนำไปสู่อบาย เนาะ วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งมีเหตุเดียวนะไอ้นั้นเจตสิกที่เข้าประกอบกับจิต ตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะจะเว้นโมหะเจตสิกที่ใน วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งเนี่ยค่ะ โมหะตัวเนี้ย เว้นออก นะชุดนี้ไม่เอามาแสดงในปฐมบท เพราะว่ามีเหตุเดียวเนาะมีเหตุเดียวไม่นำมาแสดงในปฐมบทอันนี้ว่าโดยเหตุ นะคะ ถ้าเห็นเขียนยิบย่อยอย่างนี้เนี่ยใครมีความสงสัยอะไรอีกไหมคะ ถามได้นะคะ ถามมั่งก็ได้นะคะฟังคิดถามเขียน <laughs> ถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไรค่ะชุดที่สองเลยนะคะ <laughs> ทุติยบท ทุติยบทภาวนายะปหาตัพพะเหตุกาธรรมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีเหตุพึงประหารโดยสกะอนาอรหัตมรรคสามมรรค นะทุติยบทนี้ได้สามมรรคเลยเป็นองค์ธรรมนะคะ ผู้ที่ประหารก็คือปัญญาที่อยู่ในมรรคเบื้องบนสามนะ เข้าใจใช่ไหมคะปัญญาที่อยู่ในมรรคเบื้องบนสาม เป็นผู้ปหาตัพพะนะ ปหาตัพพะอะไรปหาตัพพะเหตุ <laughs> เข้าใจนะคะ ประหารเหตุค่ะพึงประหารเหตุ เหตุที่อยู่ในไหนเราดูนะว่าพระสกทาคามีประหารเหตุในทิฏฐิวิปสี่ที่เป็นโลกับโมใช่ไหมนี่ในโลกับโม ถ้าเป็นโลกับโมประหารแบบโอลาลิกะ ไม่เกี่ยวกับอบายละอบายปิดไปเรียบร้อยละ เกี่ยวกับโอลาลิกะ โทสะสองดวงเกี่ยวกับโอลาลิกะ แสดงว่ามีของหยาบเนาะ มีของหยาบอยู่ โทสะแบบหยาบมีนะคะ โทสะที่จะนำสู่อบายมีโทสะที่เป็นของหยาบ ก็มี โทสะที่หยาบมีอยู่เนี่ย พระสกทาคามีละโดยเบาบางเป็นตนุกระ ใช่ค่ะนี่มีเหตุสองนะ โทสะเหตุกับโมหะเหตุนะคะ เอามาแสดงว่าเหตุ ที่พึงประหารโดยใช่ไหม เหตุที่พึงประหารโดยใครโดยสกะ โดยอนาเห็นไหมตอนนี้โดยอนาละ พระนาคามีไม่เป็นตนุกระพระนาคามี ละโทสะแบบสมุจเฉทะเลย เฉทะเลยละทิฏฐิวิปในส่วนของกามราคะ นะนี่ที่พูดให้ฟังว่ามันเป็นสุขุมะใช่ไหม พวกเนี้ยเนาะ โอลาลิกะโทสะโอลาลิกะโทสะแบบสุขุมะ เห็นไหมคะ เนี่ยโทสะแบบโอลาลิกะ โทสะแบบสุขุมะ คือโทสะเจตสิกดวงเดียวนั่นแหละ โทสะเหตุตัวนี้แหละ มีทั้งหยาบมีทั้งละเอียด ถ้าหยาบก็คือออกมาทางกายวาจา ถ้าละเอียดก็คือเป็นปริยุทธานอยู่ในใจ ละเอียดก็คือเป็นปริยุทธานถ้าหากไม่พูดออกมานะ ถ้าพูดด่าออกมาปั๊บเป็นหยาบ เข้าใจเนาะ ถ้าโกรธเขาแล้ว
อยู่ในใจ เป็น
ถ้าเกิดว่าเป็นปริยุทธาน ก็คือมันกลุ่มรุมใจ เสียใจเศร้าใจน้อยใจไม่พอใจอย่างเงี้ยค่ะ สภาพธรรมนี้มันจะละเอียดขึ้นมันไม่ออกมาทำร้ายใคร มันเผาตัวเขาเอง เผาบ้านตัวเองก็คือเผาหัวใจจนกลายเป็นโรคหัวใจ คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย ถูกเผาด้วยอำนาจของอะไรคะ โทสะเหตุ คนที่เป็นโรคหัวใจนะ ถูกโทสะเหตุทำลายเผาบ้านของตัวเอง บ้านของตัวเองคือหัวใจก้อนเนื้อหัวใจที่เป็นมังสะวัตถุ หัวใจที่เป็นก้อนเนื้อใช่ค่ะ นะตัวเองเผาบ้านตัวเอง นะ มันนี่มันอยู่ในใจอยู่ในมันเป็นมโนวิญญาณธาตุ นะให้นั้นเป็นสมุจเฉทะได้ต้องปัญญาที่อยู่ ในอนาคามิมรรค
อนาคามี
เข้าใจนะคะ อันนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเผาก่อน พอเผาหัวใจแล้วมันเผาทั้งร่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เผาทั้งร่างเลย กลายเป็นร่างนั้นน่ะ ร่างนั้นไม่สวยไม่งามเหี่ยวเลยนะ ร่างนั้นขาดน้ำไปเลยนะคะ
คนขาดสติ
<laughs> เวลาเผาเนี่ยก็เผาไปทุกขณะจิตไง เวลาโกรธทีนึงเนี่ยนะมันกี่ขณะ โกรธไม่ใช่ขณะเดียวนะโกรธเนี่ยเป็นว่าดวงจิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับไม่รู้กี่ล้านนะ เพราะว่าอารมณ์ที่ทำให้โกรธก็ยังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อารมณ์ที่ทำให้โกรธอยู่ตรงนั้นเลยแม้เขาไม่อยู่ตรงนั้นก็อยู่ที่ไหนก็ตามห่างกันเป็นกี่ประเทศก็แล้วแต่ก็ยังน้อมใจไปหาเขา
มาก็ยังโกรธอยู่
น้อมใจไปหาเขาเพื่อโกรธต่อ
โกรธต่อ
เขาไปอยู่ในหลืบไหนไม่รู้ก็ไปโกรธเขาต่อ
ไม่รู้หรอกเขาไม่รู้ว่าเราแล้ว
เขาไม่รู้แล้ว นี่ไงก็เลยเผาทั้งร่าง เผาร่างตัวเองตลอดเลย แล้วทีนี้ร่างตัวเองก็เหี่ยวอะดิเนี่ย มันไม่ได้เหี่ยวธรรมดามันเหมือนเฉามันเหมือนช้ำมันเหมือนคล้ำไปเลยอ่ะ
เขาไม่ได้รู้ด้วยเพราะเราตอนนี้ไปเถอะไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
ๆรู้ไปเถอะ
โทสะมันทำให้เป็นโทมนัสเวทนาโทสะมันก็ต้องทุกข์นะทุกข์ใจ แม้นทำอะไรเขาไม่ได้ยิ่งโหเนาะ
ยิ่งทุกข์หนัก
เจ็บใจ <laughs> โทสะนี่เผาทั้งหมดเลยนอกจากเผาหัวใจแล้วเผาทั้งร่างเลยใช่ค่ะ นะคะ มาถึงตรงนี้ได้เมื่อไหร่เราก็สบายใจหน่อยนึงละ <laughs> แต่ถ้ามาถึงตรงนี้ได้สบายใจเฉิบเลย <laughs> สบายใจเฉิบเลยนะถ้าเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่นะ หลุดเลยหลุดโลกเลย เอ้ยเคยได้ยินคำว่าหลุดโลกไหมฮะ ทำไมใช้คำว่าหลุดโลกอะฮะ
ก็มันพ้นไปอ่ะ
พ้นอะไรฮะ
พ้นจากไอ้กิเลสโลภะ อะไร
<laughs> พ้นจากกามโลกรูปโลกรูปโลกอรูปโลก กามโลกก็คือโลกที่จะมาเกิดในกามภูมิอีกไม่ต้องเกิดแล้วไงพระอรหันต์นะ รูปโลกก็คือเป็นพรหมไม่ต้องมาละ
โลก
อรูปโลกก็คือโลกของความเป็นอรูปพรหมก็ไม่ต้องมาละ
ต้องแล้ว
เพราะนั้นภพภูมิทั้งหมด31ภูมิเนี่ย พระอรหันต์เนี่ยหลุดโลกไปละ
เกิดแล้ว
<laughs> เข้าใจไหม อย่างเงี้ยนี่คือหลุดโลก
หลุดโลก
ถ้าไปบอกว่าไอ้คนนั้นมันหลุดโลกนั่นน่ะ
ตีความหมายอย่างเงี้ย เพราะหลุดโลกนี่คือมันเหมือนเกินไปอ่ะเร็วมากถ้าเร็วก็คือเร็วหลุดโลกก็คือมากเกินไปอ่ะ
<laughs> คนนั้นน่ะมันหลุดโลกละอย่างเงี้ย นั่นแหละ บางคนก็ บาง คนเรามองเขา ใช่ค่ะ
เคย
ประชดประชันกัน
มากเกินไปเนี่ยถือว่าหลุดโลก
เกินไปเลยหลุดถ้ามาชุดนี้เนี่ยได้โลเหตุกับโมเหตุ โลโม ใช่ไหมคะ พึงประหารเหตุที่พึงประหาร เนี่ยค่ะ ถ้ามาตรงเนี้ยเหตุที่พึงประหารเนี่ยโลกับโมพึงประหารโดยอรหัตตมรรคเข้าใจใช่ไหมคะตรงเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องรูปอรูปเนี่ยนะคะรูปราคะอรูปราคะเนี่ยโลภะที่อยู่ในตรงเนี้ย เมื่อเอาโลภะออกโมหะออกแน่นอนเพราะอะไรคะเคยอุปมาให้ฟังเหมือนต้นไม้ใช่ไหม เมื่อถอนเอาโลภะออกแล้วถอนรากแก้วออกแล้วเนี่ย อันนี้มันก็อยู่ไม่ได้แล้วตาย อ่ะ ใช่ไหมคะ เมื่อโลภะเอาออกจากขันธสันดานปัญญาในอรหัตตมรรคไปรู้ความจริงทุกอย่างแล้ว นะโลภะเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำร้ายใจ ท่านนั้นได้อีกแล้วเนี่ยนะท่านนั้นก็ละได้ทั้งสองเหตุเลยเหตุ นะเหตุ เหตุที่พึงประหารโดยสกะอนาอรหันต์นี่ตอนนี้พระอรหันต์ จัดการนี้เหตุที่อยู่ในนี้เนี่ย มันมีเหตุเดียวนี่ท่านเว้นออก อุทธัจจสัมปยุตตจิตนะแต่สภาพธรรมที่ เป็นเจตสิกที่เข้าประกอบกับอุทธัจจะเนี่ยมี21ใช่ไหมคะเนี่ยนี่ท่านเขียนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่21นะ อันนี้มีแค่15เองนะใช่ไหม15ถ้าเราเอาโมเจ ออกหนึ่งก็เหลือ14ใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงตัวเหตุ เพราะนั้นจิตหนึ่งดวง กับเจตสิกอีกเท่าไหร่ฮะ14ใช่ไหม อันนั้นอะเอาออกจากขันธสันดานของพระอรหันต์ พระอรหันต์ละได้ว่าโดยจิตตรงนั้นนะแต่ถามว่าเหตุจริงๆก็ออกไหมออกแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงแยกเอาเหตุที่มีสองเหตุ ตรงเนี้ยท่านแยกออกมา เอามาใช้ในการพูดบทที่3ตติยบท นะคะ อันนี้วิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่ง อุทธัจจะสัมปยุตตจิตหนึ่งก็คือโมหะมูลจิตสอง เข้าใจนะคะ โมหะเจตสิกที่เหลือ ที่เขาไม่มีเพื่อน มาอยู่ในนี้เอามาแสดงในนี้บอกว่า สภาวธรรมทั้งหลาย ที่มีเหตุ ถามว่านี่มีเหตุไหมคะกุศลจิต21เนี่ย มีสิคะนี่ไงเจตสิก38เนี่ยมีกี่เหตุนะคะเนี่ย <laughs> เจตสิก38เนี่ย มีอะโล อะโท นะอะโมมี3เหตุเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เจที่เหลือเท่าไหร่คะ38หรือ35ไหม35เจ35เหตุทั้งหลายเห็นไหมคะเนี่ยดูนี่นะ เหตุกาเหตุนะ อโลอโทอโมนี่คือเหตุกานะ พึง นะไม่พึงใช่ไหมไม่นะนะ ไม่พึงประหารโดยนะไม่พึงประหารโดยโสมัคไม่พึงประหารโดยมรรคทั้งสาม อันนี้คือโสมัคนะตรงนี้นะ อันนี้คือโสมัค ชุดนี้เป็นสกะ อนา อรหัตตมรรคนะคะ อรหันต์เอายกตรงนี้มาค่ะยกตรงนี้มาเขียนตรงนี้แต่ว่าไม่นะถ้าแปลก็คือเหมือนกับว่าสามเหตุอันเนี้ยก็คือเหตุกาเนี่ยค่ะเหตุกานี้ สามเหตุเนี้ยไม่นะไม่พึงประหารโดยโสดาปัตติมรรค ไม่พึงประหารโดยไม่พึงประหารโดยสกะมรรคอนามรรคอรหัตตมรรคอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจนะคะ ทำไมไม่พึงประหารเพราะว่าควรเจริญอย่างเดียวไหมคะเนี่ย เนาะของดีอ่ะ <laughs> แม่ไม่เล็กว่าของดีอ่ะ จะไปละมันทำไมใช่ไหมเอาเก็บไว้สิของดีเก็บไว้เห็นไหม แต่ทีนี้พึงไม่พึงประหารนะเหตุเนี่ยไม่พึงประหารพึงเจริญอย่างเดียว ถูกไหมคะ ไม่พึงประหาร และไอ้ตัวนี้ก็ไม่พึงประหารเพราะว่ายกมาจากปฐมกทุติเพราะว่า เป็นเหตุที่เกิดแค่เหตุเดียว ในที่นี้ท่านมุ่งหมายเอาเหตุสองเหตุใช่ไหมคะ เนาะให้เข้าใจกันตามที่ เป็นองค์ธรรมที่เอาออกมานะคะ องค์ธรรมพวกนี้ก็อยู่ในอะไรฮะในหลักในเอกสารนั่นแหละนะคะ โอเคนะพอเข้าใจได้ใช่ไหมคะคุณหม่องเข้าใจได้ไหมคะ สบายอยู่แล้วนะ ทีนี้ก็เหมือนกับตรงนี้ก็สรุปอะค่ะว่ามรรคจิต4โสดาปัตติมรรคจิต1หรือ5สกทาคามิมรรคจิต1หรือ5อนาคามิมรรคจิต1หรือ5อรหัตตมรรคจิต1หรือ5นะ เพราะว่าโดยมรรคทั้ง4นะ มรรคทั้ง4เนี่ยเราแยกเป็นบทได้2บทก็คือเป็นปฐมบทกับทุติยบทนะ โสดาปัตติมรรคจิตเนี่ยเป็นมรรคจิตปัญญาที่อยู่ในมรรคจิตเหล่านี้แสดงในปฐมบทนะคะ เราต้องนึกถึงปัญญานะปัญญาเจตสิกนะต้องอยู่ในกลุ่มนี้นะ อนัญญาตัญญัตนะ <laughs> อนัญญาตัญญัสสามิตินทรีอัญญินทรีอัญญาตาวินทรีเคยได้ยินใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ
เคยได้ยินค่ะ
<laughs> อนัญญาตัญญสามิตินทรีก็โสมัคนะปัญญาในโสมัค นะ อนัญญาตัญญสามิตินทรีอัญญินทรี แล้วก็อัญญาตาวินทรีเนี่ยเป็นของพระอรหันต์นะมันมีมรรคสี่อยู่ในชุดนี้เลย นะคะมีมรรคมีผลด้วยสินะคะอยู่ในชุดนี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงแยกออกมานะคะ สกะอนาอรหันต์เนี่ยนะปัญญาที่อยู่ ในมรรคทั้งสามมรรคเบื้องบน นะแยกมาเป็นทุติยบท นะที่เหลือจากปฐมทุติก็ยกมาเป็นตติยบทให้หมดเลยนะก็ปรมัตถธรรมสี่ใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ไหม ปรมัตถธรรมสี่ เรื่องนี้ไม่มีบัญญัติใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะเพราะว่าท่านเอาสภาพของปรมัตถธรรมมาจำแนกนะ โดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เนาะอ้าว หมดแล้ว ในส่วนของตรงนี้ เหรอคะอยากกลับบ้านแล้วเหรอคะ จดก่อนเดี๋ยวจะขึ้นบทใหม่ให้